สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูผิงอีกเช่นเคยนะคะ ครูสอน Photoshop ออนไลน์อยู่ที่เว็บไซต์ Salineechot.com วันนี้ผิงจะมาแบ่งปันเทคนิคการลบสิวริ้วรอยบนใบหน้านะคะ ด้วยเทคนิคง่ายๆเลย บางคนอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนก็เป็นได้นะคะ ซึ่งเทคนิคจะง่ายได้ขนาดไหนอีกสักครู่มารับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ก็เรานะคะเปิดไฟล์ภาพมาก่อนนะ ที่เราต้องการจะลบสิว ก็วิธีง่ายมากๆนะคะ เดี๋ยวถ้าใครอยากทดลองทำตามผิง เดี๋ยวผิงจะเอาลิงก์นะคะไว้ใต้คลิปนี้ด้วยเนาะลิงก์เป็นไฟล์ภาพให้คุณไปดาวน์โหลดภาพนี้ แล้วก็เอามาลองทำตามกันว่ามันจะทำตามได้ไหมนั่นเอง ทีนี้เมื่อผิงนะคะ ดึงภาพนี้เข้ามาใน Photoshop แล้วเนาะเดี๋ยวเรา unlock ก่อนนะคะ นี่ขวามือนะคะ เราคลิกเข้าไปมันก็จะ unlock และ Photoshop ที่ผิงใช้ก็คือ Photoshop CC 2022 นั่นเองนะคะ ต้องบอกกันไว้ก่อน เพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้มีเมนูเหมือนกับผิงก็ได้ ถ้าคุณใช้เวอร์ชั่นที่ต่ำกว่านี้นั่นเองอะทีนี้เราจะลบสิวนี้ทำอย่างไรนะคะ เราจะใช้เครื่องมือตัวนี้ค่ะ มาอยู่ที่ซ้ายมือนะคะ Content Aware Move Tool นะคะ เข้าไปแล้วคลิกขวา จากนั้นเราไปที่ Path To นะคะ จากนั้นเราก็มาลากตามสิวที่เราต้องการเลย ทีนี้นะคะเราก็เลื่อนดึงนะคะ ดึงแล้วก็เลื่อนไปด้านขวา ที่เราต้องการจะขวาหรือซ้ายหรือมุมไหนก็ได้ที่เราคิดว่าผิวมันจะใกล้เคียงกันนะคะ ของผิงก็จะเอาประมาณตรงนี้ และเราก็ Ctrl D Deselect เห็นไหมคะ สิวหาย สิวหายไปเลย เดี๋ยวลองทำอีกสิวหนึ่งลากวงกลมแบบนี้ แล้วเราก็ดึงนะคะ คลิกตรงด้านกลางเนี่ย แล้วเราก็ดึงนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเลื่อนไปด้านไหน ผิงเลื่อนมาด้านล่าง แล้วผิงก็ Ctrl D เพื่อให้ selection ตรงนี้มันหาย เท่านี้เองก็เสร็จแล้ว แต่ถ้ามันเป็นร่องรอยตรงนี้นิดหน่อยนะคะ ผิงแนะนำให้ใช้ตัวนี้ คลิกขวา คลิกขวาที่เครื่องมือโคลนพวกนี้นะคะ แล้วจากนั้นไปเลือก Clone Stamp Tool และเราก็ขยายบัตรสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปเลือกบัตรที่เป็นหัวแปรงฟุ้งๆก็ได้นะคะ แล้วเราก็คือเราต้องมาเลือกบัตรก่อนเนาะที่เป็นหัวแปรงฟุ้งๆ จากนั้นเนี่ยเราก็ย่อขนาดบัตรกดบอใบไม้ลอลิงคือขยาย ตรงไหนที่มันมีรอยเราก็ขยาย แล้วก็เราก็ดูดข้างๆนะคะ โดยกด Option หรือ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ถ้าใครใช้โน้ตบุ๊กก็อาจจะต้องกด Alternate นะคะ ALT อ่ะนะแต่ว่าถ้าใครใช้ Mac ก็กด Option เลย คลิก1ทีแล้วก็มาวางตรงนี้1ทีเนี่ยค่ะ หรือวางอีกทีก็ได้ วางหลายๆทีก็ได้เนี่ยค่ะ มันก็จะเนียนมากๆเลย ส่วนสิวที่เหลือก็ทำแบบเดียวกัน เห็นไหมคะว่ามันเนียนมากๆ ถ้าตรงไหนไม่เนียนเราก็แค่จิ้ม กด Option หรือ Alternate ข้างๆ แล้วมาแปะ มันก็เนียนแล้วค่ะ ง่ายดายมากๆ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือแน่นอนถ้าคุณรับชมนะคะ ไม่อยากพลาดแม้แต่คลิปวิดีโอเดียว อย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามช่องผิงเอาไว้ได้เลยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้จากผิงทุกสัปดาห์นั่นเอง และถามว่าใครนะคะมาดูคลิปนี้แล้วอาจจะไม่มีทักษะการใช้ Photoshop มาก่อน หรืออาจจะมีแหละ แต่ว่ามีทักษะน้อยนิดมากๆ อยากมาเรียนเพิ่มเรียนเสริมกับผิง ผิงมีคอร์สสอนด้วยนะคะ ช่วงท้ายนี้ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ถ้าหากว่าใครไม่อยู่ต่อก็ไม่ได้ว่านะ แต่ช่วงท้ายขอขายของหน่อยก็คือ ผิงมีคอร์สสอนสำหรับคนที่ไม่มีทักษะมาก่อน หรือมีทักษะน้อย ชื่อว่า Cross Top Class สอนตั้งแต่เบสิกพื้นฐานเลยนะคะ ไม่เคยจับโปรแกรมมาเลย ก็สามารถทำได้ในคอร์สนี้ หรือเคยทำมาบ้าง มีทักษะมานิดหน่อย แต่อยากจะมา upskill เพิ่มให้เก่งมากยิ่งขึ้น ให้ชำนาญมากยิ่งขึ้น แนะนำเลยคอร์ส Top Class นะคะ สมัครครั้งเดียวเรียนได้ตลอดชีพ และแน่นอนว่าสมัครครั้งเดียว อัปเดตคอร์สนะคะ เวิร์กช็อปต่อเนื่องตลอดชีพเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าหากว่าท่านใดสนใจก็สามารถทักมาได้ใต้คลิปนี้ หรือติดต่อมาที่แฟนเพจ Salinee chot วงชาครได้เลยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ทำทุกเรื่องให้สนุกและคุณจะไม่หยุดพัฒนา เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าแล้วพบกับครูผิง Salinee chot ค่ะ